ผมคุยกับท่านจากบ้าน Grove House ที่มวกเหล็กนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงการใช้ชีวิตของ คนสูงอายุนะฮะพูดง่ายๆว่า คนแก่ คือผมเองก็เป็นคนแก่แล้วผมใช้คำพูดนี้ได้นะฮะ เวลาที่เราคุยว่าคนสูงอายุควรจะใช้ชีวิตยังไง สูตรสำเร็จทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละนะต้องกินอาหารที่ ดีต้องมีการออกกำลังกายต้องดูแลอารมณ์ให้ดีอะไรอย่างนี้นะฮะ เอาตรงการออกกำลังกายก่อนนะฮะ คนสูงอายุเมื่อพูดถึงการออกกำลังกายก็ไปเดินเล่นตอนเย็นใช่ไหมฮะ เดินเร็วบ้างเดินช้าบ้างท่านที่เขายังสู้ไหวก็จะวิ่งเหยาะๆหรือจ็อกกิ้ง บางคนที่ทนความยุ่งยากผมเปียกอะไรได้ก็ไปว่ายน้ำ อันนั้นคือแอโรบิกนะ aerobic exercise การออกกำลังกายแบบต่อเนื่องแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงอายุนะฮะคือการ ออกกำลังกายแบบฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะ พูดง่ายๆว่าเล่นกล้าม <laughs> ไม่ผิดหรอกครับผมกำลังจะชวนให้ ท่านผู้ชมที่เป็นคนสูงอายุเนี่ย มาเล่นกล้าม ไม่ได้หมายความว่าจะให้ท่านเป็นชายงามหรือว่า จะให้เป็น หญิงงามนะ <laughs> คือการเล่นกล้ามในผู้สูงอายุเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นความจำเป็นนะเป็นความจำเป็นพื้นฐานก็ว่าได้นะฮะเหมือนกับการต้องกินให้ได้ต้องนอนให้หลับนะฮะการเล่นกล้ามนี่ก็เหมือนกัน เพราะว่าผู้สูงอายุถ้าอยู่เฉยๆนะกล้ามเนื้อก็จะลีบไขมันก็จะเข้ามาแทนที่ พอกล้ามเนื้อลีบโรคที่เราเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทั้งหลายก็ถามหานะฮะอย่างเช่นเบาหวานเนี่ยมันต้องอาศัยกล้ามเนื้อเป็นตัวเผาผลาญแคลอรี่ส่วนเกินเพราะไม่มีกล้ามเนื้ออ้าวก็ลำบากแล้วนะเพราะว่าน้ำตาลที่ทานเข้าไปเนี่ยไม่สามารถจะเผาผลาญออกไปได้นะฮะ กระดูกในผู้สูงอายุนะฮะ ซึ่งมันจะค่อยๆบางแล้วพรุนแล้วก็หักเนี่ยมันจำเป็นต้องมีกล้ามเนื้อมาคอยดึงคอยกระชาก มันถึงกระดูกมันถึงจะแข็งอยู่ได้นะการเล่นกล้ามเนี่ยก็เป็นการป้องกันกระดูกหักนะฮะ รวมทั้งข้อเสื่อมข้ออักเสบต่างๆในผู้สูงอายุมันต้องการมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนะฮะมารับน้ำหนักแทนข้อ เพราะฉะนั้นการเล่นกล้ามเป็นความจำเป็นพื้นฐานของผู้สูงอายุนะไม่ใช่เพื่อความหล่อความสวยอะไรไม่ใช่นะฮะแล้วการเล่นกล้ามในผู้สูงอายุมันไม่ได้ยุ่งยากนะผมยกตัวอย่างนะท่านผู้ชมสมมุติว่าผมจะนั่งอย่างนี้นะฮะ ผมนั่งแค่ผมนั่งเฉยๆตัวตรงขึ้นมาเนี่ยนะฮะผมปล่อยไหล่ลงไปยืดหน้าอกขึ้นแล้วเขมวพุงอยู่นิดนึงนะเขมวพุงนะฮะ หายใจเข้าก็ เขมวพุง หายใจออกก็เขมวพุงนี่ผมกำลังเล่นกล้ามอยู่นะเนี่ยฮะผมกำลังเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เรียกว่า rectus นะฮะผมกำลังเล่นกล้ามเนื้อหลัง ที่เรียกว่า back muscle นะฮะกล้ามเนื้อสองชุดนี้ก็สำคัญมากในการทำให้หลังของเราตรงเพราะผู้สูงอายุเนี่ย ถ้าไม่ฝึกตัวเองให้ดีก็จะกลายเป็น ตาแก่หรือยายแก่หลังค่อมใช่ไหมฮะแต่ถ้าฝึกตัวเองให้ดีเขม่าพุงไว้อย่างเงี้ยนะฮะตั้งตัวตรงไว้เสมอเนี่ย ก็คือเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นประจำเนี่ย ไอ้ที่จะหลังค่อมนั้นรับประกันไม่มีนะฮะ แล้วปัญหาการลื่นตกหกล้มในผู้สูงอายุเนี่ย มันสำคัญที่กล้ามเนื้อส่วนล่างของร่างกายไม่แข็งแรงนะฮะคนจีนเขามีภาษิตว่า มือสาม ขาเจ็ดหมายความว่าไงมือสามขาเจ็ด ก็คือว่ามือที่เราคิดว่ามันสำคัญนักหนาเนี่ย มีความสำคัญแค่3ส่วนแค่นั้นเอง แต่ท่อนล่างของร่างกายหรือขาเนี่ยมีความสำคัญถึง7ส่วนนะอันนี้เป็นความจริงนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยเพราะฉะนั้นการเล่นกล้ามให้ท่อนล่างของร่างกายเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่เสมอนี่ก็จำเป็นแล้วก็ไม่ต้องใช้วิธีที่มันยุ่งยากอะไรนะใช้มือเปล่าก็เล่นได้ผมยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูสัก 2-3 ท่านะฮะที่จะฝึกความแข็งแรงของ ร่างกายท่อนล่างนะฮะอย่างสมมุติว่าท่าแรกที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเขาเรียกว่าท่านั่งยองนะเวลาเรายืนกางขานิดนึงนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆนั่งลงไปแต่ว่าไม่มีมานั่งอยู่ข้างหลังนะหลังเราเนี่ยต้องตรงนะฮะ กระดกก้นไปให้มองเห็นหัวแม่เท้าตัวเองตลอดเวลานะฮะถ้ามองไม่เห็นเราก็กระดกก้นไปอีกนะฮะแล้วก็นั่งลงไปต่ำๆนะฮะ จนรู้สึกว่าหน้าขาหลังขานี่มันตึงเต็มที่นะฮะแล้วก็ค่อยๆขึ้นมานะฮะ ค่อยๆขึ้นมาเป็นท่าปกติ ท่าปกตินี่หมายความว่าเรายืนเนี่ยเราต้องเขม่าพุงตลอดเวลานะฮะ ตัวตรงยืดหน้าอกขึ้นเขม่าพุงตลอดเวลา เข่าเราต้องย่อนิดหนึ่งนะฮะทำไมต้องย่อล่ะก็เพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าขาหลังขาเนี่ยเขาได้ออกแรงตลอดเวลาที่ เรายืนอยู่นะฮะแล้วผมจะทำท่าขึ้นลงสัก3ครั้งให้เข้าใจว่าท่านั่งยองนะทำไงนะเอาลงนะฮะ อันนี้คือเรากำลังเล่นกล้ามขาอยู่นะฮะ การเล่นกล้ามเนี่ยเราก็ต้องหายใจไปด้วยนะฮะอย่ากลั้นนะฮะ ส่วนใหญ่เวลาที่เราออกแรงมากเช่นตอนขึ้นเนี่ยเราจะหายใจออกทางปากอย่างนี้ นะฮะเอาลงไปช้าๆต่ำๆหลังตรงกระดกก้นไปมองเห็นหัวแม่เท้าตัวเองเอาขึ้น เอาอีกทีนึงเอาลงนะฮะ นี่เรากำลังเล่นกล้ามอยู่นะท่านผู้ชมอย่าลืม <laughs> ขึ้น อันนี้เรียกว่าท่านั่งยองนะฮะ ผมจะให้ลองอีกท่าหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าท่าก้าวขาย่อเข่าหรือท่าหลังเราก้าวขาไปไกลๆนะฮะไกลมากเลยนะฮะ ตัวเรานี่ต้องตรงเสมอนะฮะตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยต้องเขม่าพุงนิดๆหายใจเข้าหายใจออกเขม่าตลอดตัวตรงปล่อยไหลลงไปนะเวลาที่เราจะย่อ ร่างกายลงไปเรางอเข่าหลังนะ ตัวตรงงอเข่าหลังจนเข่าเกือบจะชิดพื้นเลยนะฮะ เราจะรู้สึกว่าโอ้โหทั้งน่องทั้งขามันตึงไปหมดนะฮะ ตัวเราในตรงนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆยันตัวเองขึ้นมาขึ้น ช้าๆนะเคลื่อนไหวช้านี่เป็นหลักสำคัญนะไม่ได้อาศัยแรงเหวี่ยงพรวดพราดนะฮะเอาลงช้าๆเข่าเกือบถึงพื้นนะฮะ นิ่งอยู่ตรงนั้นสักพักนึงขึ้นช้าๆนะฮะ เอา สามลงเวลาขึ้นก็หายใจออก แบบนี้นะแล้วก็ต้องเปลี่ยนข้างเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่เหมือนท่านั่งยองนะท่านี้มันฝึกขาทีละข้างนะฮะ เปลี่ยนข้างก็หลักเดิมนะฮะ ก้าวยาวๆไว้ ทางขายืดตัวขึ้นเขม่าพุง ย่อเข่าหลังนะฮะลง ขึ้นจะให้ลองดูสัก3ทีนะฮะเอาลง สุดท้าย ลงตามๆนะตัวตรงกับแมวพุงขึ้น อันนี้คือการเล่นกล้ามเนื้อท่อนล่างของร่างกาย ทีนี้ upper body หรือกล้ามเนื้อท่อนบนเนี่ย ก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือก็ได้สมมติว่าผมจะใช้เก้าอี้เนี่ยนะฮะ ทำท่าที่เขาเรียกว่า วิดพื้นนะฮะ คือเราสูงอายุนี่เราไปวิดบนพื้นมันอาจจะลำบากนะแรงไม่ไหว วิดเอียงๆอย่างเงี้ยนะฮะตัวตรงกับแมวพุงนะฮะเข่าไม่งอ ใช้กำลังแขนนี่แหละยกตัวขึ้นมาช้าๆ อันนี้ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกายที่เรียกว่า upper body training นะ ลองอีกทีนึง ช้าๆขึ้นมาหายใจออกแบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชม คือ เมื่อพูดถึงการเล่นกล้าม อย่าไปคิดถึงอะไรที่มันยุ่งยาก วันนี้จำอะไรไม่ได้ขอให้จำสองอย่างอันที่หนึ่ง การเล่นกล้ามเนี่ยเป็น ความจำเป็นของชีวิตผู้สูงอายุเหมือนกับกินข้าว เหมือนกับนอนหลับนะฮะ อันที่สองเมื่อพูดถึงการเล่นกล้ามอย่าไปคิดถึงอะไรที่ยุ่งยาก กายบริหารง่ายๆขณะที่ดูโทรทัศน์ ขณะที่กำลังจะอาบน้ำขณะแปรงฟันก็คือการเล่นกล้ามแล้วลองเอาไปทำดูนะครับ